ธนาคารชุมชนออทิสติก ธนาคารแห่งความหวัง จากรากฐานของความรัก ความผูกพันของกลุ่มบุคคลออทิสติกและครอบครัว ที่ทุกคนเป็นเจ้าของร่วมกัน เพื่อลูกหลานออทิสติกในอนาคต ตามปกติแล้ว ผู้พิการจะได้รับเบี้ยผู้พิการจากภาครัฐอยู่ที่ 800 ถึง 1,000 บาทต่อเดือน ซึ่งไม่เพียงพอต่อการดำรงชีวิต เนื่องจากค่าครองชีพขั้นต่ำเฉลี่ยอยู่ที่ 4,326 บาทต่อเดือน จึงทำให้หลายครอบครัวประสบปัญหาเป็นหนี้นอกระบบ และไม่สามารถหาเงินมาใช้ได้ ทำให้เป็นหนี้เพิ่มขึ้นทุกปี จากสถิติ บุคคลออทิสติกไม่ถึง 10% ที่ได้รับการจ้างงาน ภาระส่วนใหญ่จึงตกอยู่ที่ผู้ปกครอง และ 80% เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ซึ่งมีฐานะค่อนข้างยากจน ประกอบอาชีพรับจ้าง รายได้ไม่มั่นคง ทำให้ไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนต่างๆ เพื่อนำชำระหนี้ หรือช่วยในการประกอบอาชีพอิสระได้ จากปัญหาที่มี จึงเกิดการรวมตัวกันของผู้ปกครองที่สนใจ ทำประชาคม เขียนแผนพัฒนาชุมชนร่วมกัน พร้อมทั้งลงศึกษาพื้นที่ดูงานของกลุ่มธนาคารชุมชนที่ประสบความสำเร็จที่บ้านโป่งไซจังหวัดสระบุรี และทุกคนก็เห็นด้วย มีมติให้จัดตั้งเป็นธนาคารชุมชนออทิสติกแห่งแรกของประเทศไทย ที่จังหวัดพิษณุโลก
ธนาคารชุมชนออทิสติก เป็นธนาคารชุมชนแห่งแรกในประเทศไทยสำหรับกลุ่มออทิสติก อยากจะเรียนว่าแนวคิดในการ ทำธนาคารชุมชนของกลุ่มออทิสติกเราเนี่ยนะครับเป็นการรวมพลังอาจได้มาพบปะนะครับได้มา มองอนาคตร่วมกัน เพราะว่าเรื่องความมั่นคงของชีวิตกับเรื่องการออมเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันที่สำคัญนะฮะน้องๆที่เป็นเด็กออทิสติกหลายคนมาเปิดบัญชีเนี่ยเขาก็ได้เรียนรู้จาก กิจกรรมจริงๆกิจกรรมประจำวันจริงๆที่เขามีการหยอดกระปุกนะครับแล้วถึงเวลาครบเดือนก็เอาเงินมาฝากเป็นการสะสมอันนี้ก็เป็นการปลูกฝังวินัยให้กับน้องๆซึ่ง ไม่คาดคิดนะฮะว่าน้องออทิสติกจะเข้าใจแต่เท่าที่คุยกับน้องๆหลายคนเนี่ยเขาก็มีความตั้งใจแล้วก็เข้าใจนะครับกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นจากธนาคารชุมชนเนี่ยจะเป็นกิจกรรมที่สร้างเสริมศักยภาพของเด็กออทิสติกในมิติต่างๆที่เขาสนใจเช่นบางคนอาจจะเก่งศิลปะบางคนอาจจะเก่งทำขนมบางคนอาจจะเก่งงานหัตถกรรมก็จะได้มีโอกาสนำสิ่งเหล่านี้มาแปลงนะฮะมาแปรรูปนะครับมาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์แล้วก็จำหน่ายสู่ชุมชนต่อไปนั่นหมายความว่าน้องๆทุกคนก็จะมีรายได้ครอบครัวก็จะมีรายได้แล้วก็สามารถใช้ชีวิตอิสระได้เพิ่มมากขึ้น
โครงการธนาคารชุมชนออทิสติกเนี่ยให้ผู้ปกครองของน้องๆออทิสติกเนี่ยนะครับได้ รู้จักการออม กิจกรรมแบบนี้นะก็เป็นกิจกรรมที่ดีนะต้องขอขอบคุณ True ขอบคุณ CP Group นะฮะที่ให้การสนับสนุนนะฮะ
การดำเนินงานอาศัยการพูดคุยอธิบายให้ทุกคนเข้าใจถึงปัญหาและแนวทางแก้ไขปัญหา เพื่อให้ทุกคนเข้าใจภาพรวมของการทำงานของธนาคาร คือการระดมเงินมาเป็นกองทุนกลางของทุกคนที่มาจากทุกคน แล้วเงินนั้นจะไม่มีวันเสียเปล่า โครงการธนาคารออทิสติก เปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2562 ปัจจุบันมีธนาคารชุมชนออทิสติก 2 แห่ง ที่จังหวัดพิษณุโลกและกรุงเทพ เกิดการมีส่วนร่วมของสมาชิกในการแก้ไขปัญหาร่วมกัน ให้กับสมาชิกทั้งสิ้นจำนวน 217 ราย เกิดแหล่งเงินทุนของกลุ่มขึ้น ปัจจุบันเดือนกันยายน 2563 มียอดเงินฝากอยู่ที่ 2,000,045 บาท เกิดกองทุนสวัสดิการชุมชน 3,000 บาท โดยไม่เสียดอกเบี้ย เกิดการร่วมเรียนรู้และขยายแนวคิดการพัฒนาเช่น โครงการปลดหนี้นอกระบบ โครงการส่งเสริมอาชีพเกษตรอินทรีย์ โครงการร้านกาแฟชุมชน For All Coffee เพราะมีความหวังจึงไม่เคยหมดหวัง ธนาคารที่ไม่ใช่แค่การฝากเงิน แต่จะเป็นที่พึ่งสำคัญที่คอยหล่อเลี้ยงชีวิตของเด็กออทิสติกในอนาคต เพื่อในวันหนึ่งข้างหน้า หากพ่อแม่ไม่อยู่แล้ว พวกเขาจะพึ่งพาตนเอง และใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขและยั่งยืน